น้ำส้มควันไม้ค่ะ เทน้ำส้มควันไม้1ฝา ผสมน้ำในขวดสเปรย์1ขวด นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมกล้วยไม้สวยสวย ดอกสวยงามมาก แต่ว่าช่อนี้เริ่มมีเพี้ยมาเกาะค่ะนะ เราก็เลยจะใช้น้ำส้มควันไม้ฉีดสเปรย์เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ฉีดสเปรย์ไปที่ยอดเลยไม่ต้องกลัวอันตรายนะคะนี่ฉีดไปเลยค่ะ แล้วก็ให้ฉีดที่โคนด้วยนะคะ เพื่อนๆ ฉีดที่ใบที่ง่ามที่ก้านด้วยค่ะเพื่อนๆ ฉีดให้ทั่วเลยค่ะนี่ฉีดไปที่รากด้วย เพราะว่าอาจจะมีเพี้ยเกิดอยู่ที่รากได้นะ ฉีดไปที่ยอด ก็เดี๋ยวสัก 2-3 วันฉีดครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆ นี่แหละมาแชร์ให้เพื่อนๆดูว่าถ้าใครเกิดเพี้ยเกิดอะไรบนยอดไม้นี้